ข้าวหุงทอดปลา วันนี้อร่อยมาก
ไปก่อนห้องเลย
แม่คุณอะ
ไปข้างหลังก่อน
เอาไม่ให้ยายไปด้วยเหรอคะ ให้ยายไปด้วยไหม
กลับเดี๋ยวพ่อจะเป็นบัง เอาน่ะเราอยากลง
พ่อจะไปขาเสือ พ่อจะไปขาเสือ เออมามามาเร็วมา มามาคุยญาติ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 
ญาติญาติ
ญาติญาติพ่อจะไปขาเสือ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ต้องหวะไม่ต้องโลเออบ๊ายบายมาแล้ว โอ้เดินมาเองเลย
เดี๋ยวแต่งตัวไป จ้าจ้าแม่ครับรักษาสุขภาพเด้อเอาแล้ว
สวยไหมคะ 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 เด็กปูไม่ย้ายแต่ว่าเด็กปูไม่ได้เด็กปูเลย
อ๋อ
เขาเอาไป
ไม่ค่ะ บ๊ายบายโชคดีค่ะ อาจุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ เอาจุ๊บจุ๊บหน่อย เอาแม่ด้วยแม่ด้วย
หอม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 แม่
มีตัวเดียวเหรอคะมีตัวเดียว สึกอีกแล้ว สึกอีกแล้วเรา สึกอีกแล้วเนาะเรา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตั้งแต่เช้าค่ำ
บ๊ายบาย
ไอ้โยยอะไรไอ้โยยอะลูก เก่ง ไอ้ ขาเร็วๆนี่ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ นอนจิตดีนอนจิตดี นอนดี ข้าอยากนอนได้อยู่มึง คอยมัดแขวเขาพี่น้อง หอมอยู่กับบ่เบียหอมหอม เล็กน้อยมื้อนี้ ไอ้ทิดเพชร <laughs> มาหลินโทรศัพท์กดเต็กมันสิตกแตกขาเป็นตาข่อยสี่ห้าอันเรียบร้อยเบิดส่วน นะ นี่พูดผู้เดียวนี่ล่ะ ผู้เดียวแหละเป็นคนนั้น ไหวไหมลูกไหวไหม
ป้าป้าป้า
ว้าย ว้าย จะ มันฮ้อนตดสิโอ๊ย โอ๊ย
มามามา
เว้ย
มาตัวอยู่เปียกเปียกอยู่
เขาตดเขาเลยไงพี่น้องเขาไงย้อนตดได้หน่อยมั้ง <laughs> เขาตดดีระบบลำไส้เขาตะกี้เขา บ่ได้กินหยังหลายนะบัดนี้พอเขามากินเราบัดนี้เขา ลำไส้เขาขยาย แก๊สในท้องเขาเลยใส่เขาหลายโพด ตดดีตดละอ้วนตดลด <laughs> ซื้อตัวใดแม่ บ่ถือกไอ้น้องพลอยก็บอก88มาคันโอ้ยเทวดาขี่รถสะดอก รถแม่แตน1444เห็นไหมมันออกโอ้ อำลามามา เออ เออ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะเล่นแรงนะ อย่าเล่นแรงนะ อ่ะอ่ะอ่ะเออเออเอออ่ะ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  วันนี้พี่พลอยยอมน้องนะ วันนี้พี่พลอยยอมน้องนะจะบอกให้ ไม่ทำอะไรน้องเลย น่ารักที่สุด น่ารักค่ะ เล่นกันไปแน่น้ำกันไปแน่เฮาก็เบิ่งเอาอยู่สิเหลือคันเบิ่งบ่ทันกะกาดกัน เด็กน้อยเนาะ เจ้าก็เลี้ยงซอยข่อยยุ่งสิแหล้วพี่น้อง 3,000 กว่า 3,742 ท่านกับดาว 1,474 ดวง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเมื่อวานนี้แม่บ่มาไล่ให้เบิ่ง ข่อยยาก คำมากะ มีพี่น้อง น้องแอนก็แต่งหน้าแต่งหยังนี่ก็ลืมข้าวตัว ว่านี่คุณครูจอมมา เซฟไว้แต่บ่ซื้อจ้าว่านะโอ้เนาะเสียดายเนาะออกดีดี ข่อยก็ลืมข้าว แม่ออกตัวเก่าตัวนี่ ออกตัวเก่าปีกายนี่ ที่ข่อยเฮ็ดบุญกฐินน่ะนะมันออกซีซีนั่น มองหังปีเดือนปีกายนี่ข่อยเฮ็ด21พฤศจิกาติ หรือ20 21พฤศจิกา กี่27หรือตุลาก่อนเหรอข่อยเฮ็ดบุญกฐินแม่ ปีนั้น ถือพากันถือลำอยู่ซีซีนี่ มันฮอดขวบหนึ่งพอดีเด้ เริ่มซนแล้วสาวน้อยค่ะ ถ้าฮู้จักเข้าห้องน้ำเองอิหยังเองก็เป็นตาไปเข้าโรงเรียนแล้วล่ะแล้วตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮู้จักปานใด จ้า เอายืนขึ้น ไหน ซื้อลูกโป่งหน่อย ซื้อลูกโป่งหน่อย เออเขาซื้อลูกโป่งนั่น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 พี่พลอยซื้อลูกโป่งขายลูกโป่งหน่อยขายลูกโป่งให้พี่พลอยหน่อย กระเป๋า หายกระเป๋าอยู่ไหนอะลูก กระเป๋าเอาไปเลือกขายแล้วขายแล้วซื้อลูกโป่งหน่อยขอบคุณค่ะ ลูกโป่ง ซื้อลูกโป่งหน่อยน้องเพชรลูกเพชรเอาใส่ตะกร้าเหมือนเดิมกลับไปแล้วเอาเบรกไม่บอกกัน เขาหน่อยหน่อย น้องเพชรซื้อหน่อยโอ้ยรีบมาเลยโอ้ยเก่งเก่งเอาพี่พลอยขาย ขายลูกโป่งให้น้องหน่อย ขอบคุณค่ะ ซื้อต่อซื้อลูกโป่งใส่ตะกร้า อึ๊บเอาไปต่อเลยโอ้ยตบมือให้ด้วยไปต่อเลยไปเลยลูกไปเลยเอาเข็นไป โอ้ยหน่อยหน่อยหน่อยโอ้ยหน่อยก็รีบกลับมาเลย โป่งหน่อยฮึบ อ้าวขายเอารับตังค์รับตังค์รับหน่อยลูกโป่งพี่พลอยรับ เอารับซื้อแล้วไปเอากลับไปเอากลับบ้านกลับบ้านเร็ว โอ้ยรถโอ้ยรถ คว่ำเลย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยังเราบัดนี้เอากิ๊บมัดปากให้กันนี่ โอ้ย อะโอ โอ้ย
วิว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 
เออน้องเพชร
วิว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 
เพชรอย่าทำยายเดี๋ยวเหอะมึงก็ได้ เรียนไว้แค่ อยู่ มาดึงผมข่อยมาคุ้มเอานี่ไหม ปืด
ผมแบบที่ตัดออกตัด อะไร
มา เอา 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 อะไร เออนั่นเห็นไหมอะไรตรงไหนดี อะไรเอาไงเอาไง ฮะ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  ให้ทุกแก่ท่านเลย ให้ทุกแก่ท่านเลยให้ทุกแก่ท่านเลย ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหัวมุ่งเลยเห็นไหม ตา ไม่มีกับข้าวเลย ไม่ซื้อกับข้าวนะตา มีแต่กุนเชียง กับปลาร้า ไปทอดอันนั้นไป ซื้อวุ้นเส้นมาแกงใส่ปลาไป มันก็ตาก็กินอันนั้นแหละ เรียนไว้คักพี่น้อง4 คูณ 100 100 คูณ 100 <laughs> ย้ายก็ได้ โอ้ยแต่คนเขาดึงผมข่อยก็ได้สู้ผมไม่เลย แม่ง กินอะไร ยายดูหน่อยสิ ไหนไหน ยายดูหน่อยลูกมา กินอะไรแอะดิแอะก่อนอ๋อกินข้าว ข้าว ข้าว ไงบ่มือหนึ่ง กะ บ่กะเมียหังบ่เมียไหมพี่น้องกะธรรมดา กับบอกเขาได้หรอไหม บอกเขาเขาฟังอยู่ไหม นี่สิล่ะบอกว่าฟังก็ถือไม้เลี้ยวไปเขาก็ฟังอยู่จังซี่เหรอ มันบ่ได้อุ้มได้หยังแล้วมันใหญ่แล้ว ก็เลยบ่เมียไปไหน เขาเดินได้แล้วค่ะ แล้วยายก็จะหัดให้เขาเดินเอง แลนเก่ง ป๊าด กูจะได้ยินเสียงอึ่งฮ้องวะ <laughs> ป๊าด อยากอายเพิ่นเนาะ มองหันแต่ก่อนนั่นแม่นน้องเพชร วันนี้น้องพลอย เอาล่ะเด้ โอ้ย โอ้ย ข่อยว่าตัวน้องพลอยตด เป็นแม่นน้องเพชรตด โอ้ย โอ้ย หลุดแล้วลูกนี่